บางทีก็อยากจูงแขนเลยว่าเอาพวกมนุษย์ถ้ำนี่นะ ไปเข้าโรงเรียนใหม่ ข้อยอยากจูงแขนเอาพวกมนุษย์ถ้ำนี่นะไปเข้าโรงเรียนใหม่นะ อีสานเคยเป็นของลาวจริงเหรอ เลอะเทอะ เขาเลอะเทอะ มันจิว่ามันไปเป็นของลาวอยู่ไสนะมันบ่ได้เป็นของลาวหรอก เพราะว่าสมัยตะกี้เบิ่งเดประเทศลาวมันบ่ได้มีฮอดแผนที่บ่ได้อยู่ในแผนที่โลกเขาซ้ำนะมีแต่ประเทศไทยอยู่ในแผนที่โลกไสล่ะ ถ้าเกิดว่าประเทศลาวหันมันมีอยู่ในแผนที่โลกนี่ก็มายืนยันเออก็นั่นสามารถเถียงได้อยู่ อันนี้หันมันบ่ได้มีมายืนยันนะว่าหาบ่เห็นสามารถประเทศลาวอยู่หม้องใดอ่ะยันทุกมื้อนี้ ยันทุกมื้อนี้เลยนะบ่ต้องคิดไปเรื่องอื่นอ้าวทุกมื้อนี้เลยฮู้บ่ว่าเป็นหยัง คนส่วนใหญ่ในยุโรปเขาบ่ฮู้ปะบ่ฮู้ประประเทศลาว น้อยประเทศที่จะฮู้จักประเทศลาวนะ น้อยที่สุด ขนาดหมู่อยู่ในโรงเรียนข้อยยังบ่ฮู้ซ้ำว่าประเทศลาวอยู่ไสเชื่อบ่เขาบ่ได้ฮู้ใดถ้าเกิดว่าเว้าถึงว่าโอ้ไทยแลนด์โอ้คนฮู้หลายแม้นแต่คนฟิลิปปินส์อยู่ใกล้ๆซะบ่ต้องไปเว้าหยังไกลหลายข้อยมีหมู่เป็นคนฟิลิปปินส์หลายคือกันนะเขาถามเขาว่าข้อยมาจากไสเขาว่าข้อยมาจากประเทศลาว เขาบ่ฮู้ซ้ำว่าประเทศลาวอยู่หม้องใดทั้งๆที่เขาก็อยู่แถบเอเชียนะอาเซียน เขายังบ่ฮู้ซ้ำว่าลาวมันตั้งอยู่หม้องใดข้อยเลยบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับอันอ่าอยู่ใกล้ๆกับประเทศไทยน่ะเด้ก็เลยว่าสิไทยแลนด์บ่เขาก็บ่ไทยแลนด์บ่ไทยแลนด์เขาฮู้ดีเบิดนะอันหมู่ผู้ใดมาลมนำกับคันเอ้ยว่าไทยแลนด์เขาฮู้ดีเบิดนะอันเขาว่าเอ้ยประเทศลาวเขายังไปหา Google Map อยู่นะเอาอย่างไร นั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่ว่าเขาบ่ฮู้นะสปปลาวลูกผสมเวียดนามมีเยอะไหมเยอะนะเยอะหลายที่สุด ตัวเมืองเวียงจันทน์หลายที่สุดนะหรือแม้แต่อยู่ทางภาคใต้กับแถวสะหวันนะเขตหลายที่สุดนะบอลไทยแพ้เวียดนามคนลาวคือดีใจ อ้าวแนวเผ่าพันธุ์เดียวกัน <laughs> พวกเจ้าบ่เห็นซะบอกพวกเจ้าสังเกตแม่อันในวิดีโอหนึ่งนะค่อยเห็นอยู่มีคนแชร์มา ในวิดีโอหนึ่งนะคนที่เขาเชียร์เฮฮานะเขาจะเขาจับรูปอันแก้วนะซึ่งมันอันรูปเดียวกันกับคนลาวที่เป็นเสื้อสายคนเวียดนามแขวนอยู่ในเฮือนเขาบอกกับแม่นแต่อยู่ในอ่าสถานที่สำคัญต่าง ๆ เป็นหอประชุมบอเป็นกองประชุมบอจะมีรูปผู้นำผู้นี้อยู่ใน เชื้อสายเดียวกันนะ แต่สำหรับข้อยบ่แม่นเด้คนลาว <laughs> ข้อยคนลาวนะบ่แม่นเชื้อสายเวียดนามนะ โฮจิมินห์แม่นละรูปของโฮจิมินห์นะข้อยเห็นเขายกเฮฮาปาร์ตี้อยู่แต่เฮือนข้อยบ่ได้มีเด้นะ พออ่าเฮือนข้อยก็บ่ได้มีนะ เอ่อ เพราะว่าข้อยเห็นมีคนยกแล้วข้อยก็นึกออกได้ว่าอยู่ประเทศลาวถ้าผู้ใดมีเป็นเชื้อสายอ่า คนเวียดนามจะมีรูปผู้นี้ทุกรูปเป็นรูปของโฮจิมินห์นะ ทุกรูปเลย ข้อยบ่แม่นนะ
แอดมินก็เคย เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับพี่น้องว่าสปปลาวในโลกนี้มีอยู่จักประเทศนะครับซึ่งก็โยงใยมาจากเรื่องที่ มี คนบางคนนะครับหรือว่าพวกมนุษย์ถ้ำนี่แหละครับที่ได้ออกมาเว้าว่าประเทศเจ้าของเจริญกว่าประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับมีโน่นนี่นั่นนั่นแหละพี่น้องแต่ในความเป็นจริงหลักความเป็นจริงแล้วก็มีคนบางคนที่ต้องเผชิญกับความลำบากในการเดินทางในการใช้ชีวิตในสปปลาวก็ได้โพสต์คลิปทำคลิปออกมานะครับซึ่งมันก็สวนทางกันนะครับก็เลยแปลกว่า สิ่งที่คนลาวได้เว้าว่าประเทศเจ้าของเจริญนั่น มันเป็นลาวใดครับมันเป็นลาวหม่องใดแค่นั้นเองนะครับพี่น้องครับแล้วคลิปนี้คือกันครับน้อง บี ซี นะครับก็ได้ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยนะครับเพิ่นได้ออกมาเว้าเรื่องว่าคนสปปลาวเนี่ย พยายามที่สิหยิบยกพยายามที่สิเอาปัญหาหม่องนี้มาถกอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องว่า ภาคอีสานของไทยเนี่ยนะครับเคยเป็นส่วนหนึ่งของสปปลาวนะครับพี่น้อง คือน้องบีเพิ่นก็ได้เว้าไปว่า เป็นเรื่องที่ เลอะเทอะนะครับเป็นความคิดของพวกมนุษย์ถ้ำหรือว่าคนที่ มีเป็นเชื้อสายลาวเวียดนะพี่น้องนะครับที่ เป็นพวกคอมมิวนิสต์เก่านั่นแหละครับที่มีความคิดแบบนี้นะครับ ก่อนนี้นะครับลาวบ่เคยมีในแผนที่โลกมันว่าพี่น้องนะครับก็มีไทยเฮาที่มีในแผนที่โลกนะครับแสดงว่า ลาวเนี่ยเคยเป็นแผ่นดินเดียวกับไทยมาก่อน นะครับแล้วก็มาแบ่งแยกกันช่วง สมัยสงครามคือช่วงล่าอาณานิคมที่มีฝรั่งเศสเข้ามา แบ่งแยกออกไปนั่นแหละครับพี่น้อง จังได้เป็นประเทศสปปลาวซุมื้อนะครับแต่ว่าไทยเฮาน่ะคือมีมาแต่ใดเท่าใดแล้วแม่นว่าพี่น้อง แอดมินก็อยากสิเสริม น้องบีหม่องนี้ว่าบ่แม่นว่าแต่ น้องบีถามคนที่อยู่ในต่างประเทศนะครับของที่น้องบีไปพบเจอกันนะครับว่า รู้จักสปปลาวบ่คนส่วนใหญ่นะครับ บอกว่าบ่รู้จักสปปลาวว่าสปปลาวอยู่หม้องใดแอดมินก็เคยถามนะครับแอดมินก็เคยบอกคือกัน จัง มีหมู่พวกที่เฮ็ดงานนำกันเป็นคนต่างชาติบ่ครับเขามาถามว่ามึงอยู่ประเทศใดมาจากไสก็บอกว่าอยู่ประเทศไทยโอ้เขาบอกว่าเป็นไทยแลนด์ที่โอ้ต้มยำกุ้งเออมวยไทยเขารู้จักทันทีหรอกครับว่าประเทศไทยเป็นจังไดนะครับแต่อ่าแล้วก็บอกว่าอยู่ข้างกันนี่มีอ่าประเทศนั่นประเทศนี้มีกัมพูชามีมาเลเซียมีพม่าแล้วก็มีลาวเขาก็สิถามนะครับว่าลาวนั่นอยู่หม่องใดนะครับคือบ่เคยเห็นคือบ่เคยได้ยินว่าลาวอยู่หันอยู่นี่นะครับพี่น้อง บ่ได้แค่ว่าถามแต่แค่คนยุโรปเด้พี่น้องถามคนเอเชียเฮานี่แหละครับที่เป็นคนเอเชียเฮาบางคนบ่รู้ว่าลาวอยู่ไสนะครับก็ได้บอกเขาว่าเอออยู่หม่องนี้นะมีแม่น้ำโขงกันโน่นนี่นั่นนะครับติดกันหม่องนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ได้อธิบายให้เขาฟังได้ขนาดนั้นนะพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับก็เลยบอกว่าอ่า อย่าสคิดว่าภาคอีสานของไทยเนี่ยนะครับ อยากสิไปเป็นส่วนหนึ่งของสปปลาวอยากสิไปร่วมกับสปปลาวน้องบีก็บอกว่าถามคนภาคอีสานเขายังว่า อ่า เขาน่ะเขาอยากไปร่วมกับพวกเจ้าบ่นะครับมันบ่มีทางครับถามร้อยทั้งร้อยก็บ่มีคนสนใจอยากไปอยู่สปปลาวครับพี่น้อง มีแต่คนลาวเองนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนลาว อ่า โดยกำเนิดโดยเชื้อชาตินะครับ อยากมาอยู่ประเทศไทยหลายกว่านะครับพี่น้องถ้าเลือกได้แม่นบ่พี่น้องขนาดน้องบีก็ยังบอกว่าอยากเป็นคนไทยอยากมาร่วมกับประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้คือความคิดของคนที่เป็นคนลาว โดยตรงนะครับคำเว้าคำจาคนลาวกับคนไทยนะครับกับคนภาคอีสานเนี่ยก็คล้ายๆคลึงกันนะครับโดยเฉพาะ ติดแถบแม่น้ำโขงนะครับเพราะว่าสิเป็นนครสกลไปทั้งพุ่นนะครับอ่าทั้งอำนาจทั้งหยังไงคำเว้าคำจาอ่าเพิ่นก็สิเข้าใจกันได้ทั้งเบิดนะครับแต่ว่าสำหรับแอดมินเองซึ่งอ่า สำเนียงก็อาจสิบ่คือคนลาวทางนั้นนะครับ อาจสิบ่รู้จักทุกคำเว้าของคนลาวนะครับเพราะว่า แต่ละหม่องแต่ละที่ก็อาจสิเว้าบ่คือกันแม่นบ่พี่น้องนะครับแต่ว่าคนทั้งติดกับแม่น้ำโขงเนี่ยอาจสิรู้เรื่องกันทั้งเบิดนะครับพี่น้องนั่นแหละครับ คนลาวนะครับ ที่เป็นเชื้อสายเวียดนะครับ หรือว่า พวกที่เป็นคอมมิวนิสต์เก่านั่นแหละครับที่พยายามที่สิสร้างปัญหาพยายามที่สิโยงใยพยายามที่สิยุแย่นะครับให้ คนไทยกับคนที่เป็นคนลาวโดยตรงนี่แตกแยกกันแต่ว่า ในความคิดของแอดมินเองเนี่ยนะครับ คิดว่าคนสปปลาวที่เป็นเชื้อชาติลาวสัญชาติลาวโดยตรงเนี่ยคือสิบ่มีความคิดแบบนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่มาพึ่งพาประเทศไทยอาศัยประเทศไทยนะครับแล้วก็อยู่ในประเทศไทยบ่แม่นจำนวนน้อยๆนะครับ คนที่อยู่ในสปปลาวตอนนี้ ตามที่น้องบีเว้านะครับ อาจสิเป็นคนจีนกับคนเวียดหลายกว่าคนสปปลาวอีกนะครับเพราะว่า คนลาวส่วนหนึ่งได้ข้ามมาอยู่ฝั่งไทยมาเฮ็ดงานฝั่งไทยแล้วก็ไปเฮ็ดงานในต่างประเทศแล้วก็อพยพ อพยพไปอยู่ในต่างประเทศหลายกว่านะครับพี่น้องก็ขอเรื่องนี้เฮาก็ คือเว้าแล้วเว้าอีกนะครับว่า คนลาวนี่อยากได้แผ่นดินภาคอีสานถามลอยทั้งลอยครับพวกเจ้าก็มีแต่ความคิดที่เลอะเทอะนะครับขอบคุณทุกกำลังใจคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ